เอาละค่ะคุณผู้ชมคะสมาคมต้านมะเร็งแห่งชาติค่ะเขาก็ได้มีการมาจัดสัมมนาที่ช่องห้าใช่ไหมคะคุณเป้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะซึ่งคุณหมอบุญชัยอิสลาพิสิทธิ์ค่ะมาให้ความรู้นะคะในเรื่องของการดูแลตัวเองให้ห่างไกลจากมะเร็งซึ่งเรานะคะก็ได้สัมภาษณ์คุณหมอถึงเรื่องของการต้านมะเร็งมาฝากคุณผู้ชมด้วยไปติดตามกันเลยค่ะ
ครับ
ผมจัดงานในนามของสมาคมต่อต้านโรคมะเร็งแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนด้วยดีจาก สถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้านะครับ แล้วก็ท่านผู้มีจิตศรัทธาอีกจำนวนมากที่ทำให้งานวันนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ทีนี้ความสำเร็จลุล่วงได้ดีก็คือวัตถุประสงค์ของสมาคมก็คือทำให้คนไทยเนี่ยเจ็บป่วยเป็นมะเร็งน้อยลง แล้วก็รักษาแล้วประสบผลสำเร็จที่ดีขึ้นนะครับ ในเนื้อหาบรรยายวันนี้ก็สรุปย่อๆว่าการทำให้คนไทยเนี่ยสุขภาพดีเป็นขั้นเริ่มต้นก่อน เมื่อไหร่ที่เรามีสุขภาพดีนะครับระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ย ก็จะป้องกันเราจากโรคร้ายๆได้ก็คือไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งหรือโรคอื่นๆระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยมันก็มาจากพฤติกรรมของเรานั่นเองเพราะว่าเราต้องมีพฤติกรรมที่สำคัญสำคัญนะครับ สรุปโดยย่อก็คืออันที่หนึ่งเรื่องของจิตใจ เรื่องของความเครียดเราต้องละวาง อันที่สองเรื่องของการออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยเราก็ควรทำเป็นกิจวัตรและถือว่าเป็นยาที่สำคัญยิ่งอย่างหนึ่ง เรื่องที่สามก็คือเรื่องของการพักผ่อนที่เพียงพอนะฮะ เพราะว่าการพักผ่อนเนี่ยจะเป็นการเสริมภูมิคุ้มกันของร่างกายแล้วก็ทำให้ร่างกายเรามีการซ่อมแซมตัวเอง ข้อสุดท้ายที่สำคัญมากเป็นอย่างยิ่งก็คือเรื่องของอาหาร เพราะอาหารเนี่ยเป็นได้ทั้งคุณและโทษเราเจ็บป่วยด้วยอาหารแล้วเราก็แข็งแรงได้ด้วยอาหารเพราะหลักอาหารที่ดีก็คืออาหารสมดุล อาหารสมดุลความยากก็คือมันเปลี่ยนไปตาม อายุ แล้วก็สุขภาพ การที่คนไทยเราเข้าใจผิดอย่างมากว่ากินเยอะแล้วดีก็คืออาหารหมู่โปรตีนซึ่งอันนี้ผมอยากจะย้ำเน้นว่า อาหารหมู่โปรตีนเป็นอาหารไบโพล่า ต้องกินด้วยความระมัดระวัง เราควรรู้จักเลือกรับประทานโปรตีนที่เป็นโปรตีนที่ย่อยง่าย สายโมเลกุลสั้นทำให้ร่างกายเราได้กรดอะมิโนในเวลารวดเร็วอันนี้เป็นหลักเป็นไฮไลท์ในวันนี้เลยครับไฮไลท์ในวันนี้ก็จะมีต่อเนื่องอีกก็คือเรื่องของการดูแลสุขภาพสภาวะร่างกายเรื่องของจิตใจเรื่องการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมซึ่งท่านสามารถหาชมได้จากในช่อง YouTube เราก็จะมีการลงในช่อง YouTube อย่างต่อเนื่อง ก็ฝากท่านติดตามชมด้วยครับขอบคุณครับ
ค่ะครบถ้วนค่ะ
โอ้คุณหมอบุญชัยแกดังอยู่ทางโลกออนไลน์อยู่แล้วนะฮะถ้าอยากฟังแนวคิดคุณหมอเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพห่างไกลมะเร็งเนาะก็เข้าไปค้นหาได้คุณหมอบุญชัยนะครับ
ค่ะ ค่ะ